บ่มีกั้งบ่ล่ะวะ เริ่มแดดบ่ เริ่มแดดบ่ เอาได้บ่นี่ ไปขอยก้าแล้วขอยปิ้งกะปูก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ข่อยนอนนะบ่มีแนวกินข่อยสิชุบดอกสัง ได้กะปูนี่ล่ะมาป่นใส่ หึ ว่าก็เอามาทั้งที่อาชีพอยู่หมอเห็นอยู่บ่ หึ นี่ซะมาเหลืองงามแท้พี่น้อง กะปูข่อยเหลืองงามงามพุ่นน่ะ จบหลาย ข่อยสิป่นใส่ซุปดอกสังเด้มื้อนี้ ข่อยอยู่นาพ่อเฒ่านั่นไปหาปลาก็บ่ได้ป่นกะปูนี่ล่ะใส่ซุปดอกสัง พี่น้องบัดนี้ ข้อยสิคั่วงาใส่ซุปดอกสัง คั่วใส่ใส่แซ่บๆหอมๆ หม้อข้อยร้อนแล้วก็คั่วงาใส่ซุปดอกสังก่อนพี่น้องบาดนี้ ซุปดอกสังเอางาใส่หอมๆ ใส่งาแล้วหอมๆหลายๆ เปิดเปิดเปิด โอ้พอแล้วพอแล้วมันสิไหม้สิไหม้สิไหม้ เปิดแม่สิขวดบะ แหลกแล้วพี่น้อง ข่อยคั่วงาตำกะแหลกแล้วสิเอาดอก ป่นกะปูใส่ซุปดอกสัง ข่อยอยู่นาเขาบ่มีดอกปลาทูนั่น ต้มน้ำปลาแดกจักหน่อยก่อน ต้มน้ำปลาแดกจักหน่อยพอนัวๆคนป่นกะปูใส่ซุปดอกสัง สุกแล้วน้ำปลาแดกข่อยพี่น้องบ้านนี่ ปรุงก่อนไปคนป่นกะปู เอ้ สิจิ้มใส่อัน ซุปดอกสังนี่ล่ะพี่น้องหม้อข่อยก็อู้ไฟข่อยก็ลุกดีหลายนะ ต้มบักหอยสิจิ้มบักหอย ก้อยใส่ซุปดอกสังนี่จะมันสิแซ่บ หัวสิไข่ต้มใส่บักหอย หอมๆแซ่บๆโอ้ยกำลังหิวข้าว กำลังหิวข้าวสิต้มบักหอยแซ่บๆเด้อบาดนี้ ปิด น้ำเด้อ เอาเครื่องลงก่อนพี่น้องต้มบักหอยจิ้มใส่ซุปดอกสังเอาเครื่องลงหอมๆคือกัน ผักกะแยงเขาก็ตากแห้งไว้ เกี่ยวเข้าไปน้ำเขาก็เก็บผักกะแยงมาพร้อม ตากแห้งไว้ แบบแซ่บแบบหอม ต้มบักหอยข่อยเอาเกลือลงจักหน่อยก่อนจังสินัว สะอาดแล้วบักหอยข่อยบานนี่เอาบักหอยลงต้มกันนะพี่น้อง หอย ต้มบักหอยเพิ่นว่าคนมันจังจิ้มออกก้น คนทั้งเหมันค่อยสิแซ่บมันค่อยไปจิ้มมัน สุกแล้วต้มบักหอยข่อยบานนี่พี่น้อง สุกแล้วพุ่นน่ะโอ้ยก็สิไปจิ้มนะบานนี่ สุกแล้วพี่น้องปรุงก่อนหม้อข่อยก็หูขาด มาเด้อแม่ บักหอยเขาก็ได้หลายๆพี่น้องผู้ใดแต่หน่วยใหญ่ๆให้มันเย็นก่อนหนูจังสิจิ้มลงอันซุปดอกสัง ขอยเตรียมเครื่องถ่าซ้ำต้มบักหอยขอยเย็นกันเด้อ ขอยสิซุปดอกสัง ดอกสังน้องสาวข่อยเอามาให้ตัวน้องสาวฮักข่อย เพิ่นเอามาฝากอยู่นาข่อยบ่มีดอกต้นสังนั่น สวนข่อยนี่ล่ะ ใส่หอมๆแซ่บๆ ใส่ละจองแม่ จองแม่เด้ ป่นกระปูกันนะพี่น้องบ้านนี่ เอาบักพริกผงนี่ล่ะใส่ ใส่บ่หลายดอกมันสิเผ็ด ข้อยบ่มีปลามาป่น แหลกแล้วพี่น้องป่นกระปูข่อย เอาลงถ้วยเดียวกันกับงาตำนี่ล่ะ หยอดน้ำปลาแดกจักหน่อยๆก่อน บ่หยอดหลายเด้มันสิแหลว เอาไผ่แบไว้แต่หึงแล้ว ปั้นน้ำออกจืดๆก่อนบาดนี้ แหลกแล้วพี่น้อง ดอกสังข่อยก็แหลกแล้วบาดนี้เอาป่นลงได้บาดนี้เอาเครื่องลงได้บาดนี้ โอ้บักหอยเขาออกก้นงามงามพี่น้อง ข่อยจิ้มใส่ซุปดอกสังกันเด้อบัดนี้ ข่อยคนดูหลายนั่นดอกออกพุดะ จิ้มงามหลายบาดนี้ กดปังก่อน อือขอยคือเป็นตาแขนจักหน่อยเนาะเอาน้ำปลาแดกลงอีกจักหน่อยก่อนนะขอยเป็นตาแขน อือพอดีละบาด ชิมก่อนเด้อพี่น้องซั่วเข้ากันแล้วล่ะ อ๋อจางเค็มพอดี พอดีแซ่บ อืมแซ่บคักหลายบาด ซุปดอกสังใส่หัวหอยข่อยได้บาดนี่เด้อ ใส่ป่นกะปูพร้อม อืมก็ไม่มันกะปูเลย กินข้าวเด้อพี่น้องบ้านนี่ ซุปดอกสังแล้วแล้วมาเด้อมากินข้าว ข่อยมานะเลี้ยงงัว บ่มีอันกินดอกกินไปพอปานนี้ล่ะ หัวบักหอยกับหัวบักใหญ่หนึ่งแซ่บหลายพี่น้องมามา สำหรับมื้อนี้แล้วเด้อพี่น้องซุปดอกสัง เทื่อหน้าพ้อกันใหม่นะพี่น้องเนาะเท่านี้ล่ะมื้อนี้